โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
ที่ไทรน้อยบ้านเก่ายายแย้มที่ยายแย้มเคยอยู่น่ะมีผีดุมาก ผีมันหลอกคนหลายคนมาก คนที่เดินกลางคืน คนไปหาปลา คนไปธุระกลับมาค่ำมืด แถวนั้นก่อนโน้นจะเป็นป่ามีต้นไม้เยอะ คนอยู่กันแบบชาวบ้านที่ยังไม่เจริญ ไฟฟ้าก็ไม่มี น่ากลัวมากในตอนกลางคืน ยายแย้มเคยเล่าให้ฟัง และยายแย้มก็กลัวมาก ค่ำแล้วจะไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน กลัวว่าผีจะหลอก แต่ถ้ามีลิเกหรือมีหนังอ่ะ ยายแย้มก็จะออกไปดู นั่นไปกันเป็นกลุ่มหลายๆคน ไปกันเป็นหมู่คณะก็จะไม่กลัว สนุกเสียด้วยซ้ำ แต่ยายแย้มจะไม่เคยอยู่ข้างหลังเลย จะเดินอยู่กลางๆ ให้คนอื่นอยู่หน้าและอยู่หลังแทน แต่มีอยู่วันหนึ่ง เขามีหนังกลางแปลงกัน ยายแย้มก็จะชวนเพื่อนไปดูหนัง รวมตัวกันได้ประมาณเจ็ดคน ก็พอที่จะเป็นเพื่อนกันได้สบายๆ ยายแย้มเป็นสาวอยู่ พ่อแม่ของยายก็จะไม่ยอมให้ไปไหนมาไหนคนเดียวหรือไปกันแค่สองคน ถ้าไปกันเยอะๆก็จะช่วยกันได้ ในเรื่องการระมัดระวังอันตราย แล้วก็จะสั่งสอนตลอดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นห้ามทิ้งกัน ให้ช่วยเหลือกัน รวมตัวกันเข้าไว้ อย่าเห็นแก่ตัวหรือเอาตัวรอดคนเดียว เป็นเพื่อนกันต้องรักกันเข้าไว้ แล้วคนอื่นจะทำอะไรเราไม่ได้ณที่สำคัญที่ทุกคนหวาดกลัว บริเวณต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านร่มครึ้มอยู่หลังหมู่บ้าน ทางเดินใกล้กันจะต้องผ่านบริเวณนี้ แล้วที่ต้นไทรใหญ่นี้แหละที่มีผีตาโบ บริเวณใกล้ๆจะเป็นที่เปลี่ยวมาก คืนนั้นรวมตัวกันได้แล้วก็จะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะไปบ้านงานที่เขามีหนังกลางแปลงให้ดู เป็นงานบวช บ้านนี้ปู่เขารวย หลานชายบวชก็เลยมีหนังกลางแปลงให้เพื่อนบ้านได้ดูกัน คนเยอะตอนที่เดินไปกัน นอกจากกลุ่มเพื่อนแล้วก็ยังมีคนอื่นๆ อีกมากหน้าหลายตาที่ไปกัน แถวๆนั้นก็จะส่งเสียงกันเจี๊ยวจ้าว จอกแจกผ่านต้นไทรก็จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ขากลับนะสิ ยายแย้มกลับหลงกับเพื่อน คนเยอะมาก ที่หลงเพราะว่ายายไปซื้อขนมกิน ขณะที่เพื่อนๆนั่งดูหนังกันอยู่ แล้วเรื่องที่ไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้น พวกที่มาดูหนังตีกัน มีเรื่องทะเลาะกัน คนก็แตกฮือ วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง เพราะกลัวถูกลูกหลง ขณะนั้นหนังเขาก็หยุดฉาย เจ้าภาพก็โมโห มีหนังให้ดูกันดันมาตีมาต่อยกันอีก เลยสั่งยกเลิกฉายหนัง ไม่ต้องฉงไม่ต้องฉายมันแล้วหนัง คนก็กลับบ้านกัน ส่วนยายก็มัวแต่ตามหาเพื่อนว่าเพื่อนไปทางไหนหายังไงก็หาไม่เจอ มารู้ทีหลังว่าเพื่อนๆกลับกันหมดแล้ว เพราะนึกว่ายายกลับแล้วเช่นกัน ทำไปทำมา เหลือยายคนเดียวที่ยังไม่ได้กลับเพราะมัวแต่ตามหาและรอคนอื่นอยู่ จริงๆยายแย้มก็จะไม่รอ แต่กลัวว่าเพื่อนจะหาว่าหนีกลับก่อน ยายจึงรอจนคนกลับเกือบหมด ไม่เห็นกลุ่มเพื่อนก็ใจหาย รีบเดินกลับ แต่ปรากฏว่ายายแย้มไม่มีเพื่อนเดินกลับบ้านเลย มีเพื่อนเหมือนกัน แต่พอถึงบ้านเขา เขาก็เลี้ยวเข้าบ้าน ก่อนที่จะถึงต้นไทรใหญ่ เหลือยายแย้มคนเดียวที่เดินเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ที่จะต้องผ่านต้นไทร ยายแย้มกลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ยายแย้มก็ต้องแข็งใจ เอ้า เป็นไงเป็นกัน ยายแย้มเดินก้มหน้าก้มตา ยิ่งใกล้ต้นไทรเท่าไหร่ก็ยิ่งหนาว ขาชักจะแข็งแข็ง แทบที่จะก้าวไม่ออก มันมืดมืดแต่ก็ไม่มืดนัก พอที่จะมองเห็นอะไรอะไรแถวๆนั้นได้รางๆ แต่มันก็เงียบ มันเปลี่ยว มันไม่มีใครสักคนที่อยู่แถวนั้น แล้วก็มีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้ แล้วก็มีลำคลองที่อยู่ใกล้ๆต้นไทร ยายแย้มอยากวิ่งมาก วิ่งให้เร็วที่สุด แต่ก็กลัวเสียขวัญ ตอนที่ผ่านต้นไทรใหญ่ ยายแย้มจ้ำอ้าว ตั้งใจจะไม่ดูอะไรทั้งสิ้น แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็น ใครไม่รู้ที่ยืนอยู่ซ้ายมือ ใกล้กับต้นไทร ยายแย้มตกใจมาก เพราะคิดว่าต้องไม่ใช่คนแน่ๆ ตัวน่ะเท่าคน แต่หัวน่ะสิ ใหญ่เท่าโอ่งน้ำใบย่อมๆ แล้วก็สีขาวๆ ที่สำคัญสองตากลวงโบ ยืนนิ่งแข็งทื่อ ยายแย้มจะร้องก็ร้องไม่ออก ขาก้าวก็ก้าวไม่ออก พอดีมีเสียงนกแสกมันร้อง ดังแซกแซกแซก ยายแย้มสะดุ้งเฮือก นึกขึ้นได้อีกที จึงรีบวิ่งออกมา ยายแย้มกลัวมาก วิ่งจนเลยบ้านไปไกล นึกขึ้นมาได้ รีบวิ่งย้อนกลับมา และเข้าบ้าน เหนื่อยจนพูดอะไรไม่ออก จริงๆแล้วน่ากลัวจนสมองกลับมากกว่า ผีที่หลอกยายแย้มนั้น เป็นผีที่คนโดนฟันคอขาดหัวกระเด็น แล้วเขาฝังร่างไว้ตรงนั้น เอาที่โคนต้นไทร เอาหัวมาฝังไว้อีกที่หนึ่งในไร่ของชาวบ้าน คนตายโดนดักฆ่าเพราะสร้างความแค้นให้คนอื่นเอาไว้เยอะ เป็นนักเลงทำตัวเกะกะระรานคนอื่น แล้วชอบลวนลามผู้หญิง ก็เลยโดนมือดีสั่งปลิดชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาตาย นอกจากคนที่ลงมือฆ่าเขา เขาสงสัยกันว่าหายไปไหน แต่ไม่นึกว่าจะโดนฆ่าตายแล้ว นึกแค่ว่าไปทำเละเทะที่อื่น เพราะเขาไม่ค่อยจะอยู่บ้านอยู่แล้ว จนมีคนเห็นเขามายืนใต้ต้นไทรแบบไม่มีหัว แต่ก็ยังไม่รู้กันว่าเป็นเขา บ่ายวันหนึ่ง คนในหมู่บ้านจะไปขุดหลุมปลูกต้นไม้ที่ไร่ ก็ไปขุดเจอหัวของเขาเข้า ก็เรียกคนมาดู และมันเน่าเละจนไม่รู้ว่าเป็นหัวใคร ตาคนนั้นก็เลยเอาหัวไปฝังไว้ที่โคนต้นไทร หลังจากวันนั้นก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น ผีที่มีคนเคยเห็นว่ายืนไม่มีหัวอยู่จนเรียกกันว่าผีหัวขาด ตอนหลังเกิดมีหัว แต่เป็นหัวกะโหลกขาวๆ มีคนสงสัยว่าผีนั่นอาจจะตายตรงนั้น แล้วลองขุดหากันดู เจอร่างที่ไม่มีหัว ก็เดากันว่าหัวนั้นอาจจะเป็นร่างของเขาก็ได้ เอาหัวกับตัวมาฝังรวมกันไว้ แต่ก็ไม่มีใครคิดจะเอาศพไปเผา หรือย้ายไปไว้ที่อื่น ปล่อยให้เป็นผีหัวขาดยืนอยู่ใต้ต้นไทรต่อไป ผ่านไปหลายปีจึงมีข่าวว่าศพไร้ญาติคนนั้นเป็นใคร ความลับมันปูดออกมา รู้กันอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีใครคิดจะเอาศพ หรือจัดการอะไร ญาติของคนตายย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด มันจึงยังอยู่ตรงนั้น หลอกหลอนผู้คนเรื่อยมา ไม่มีใครคิดจะทำบุญกรวดน้ำไปให้เลย มันจึงกลายเป็นผีที่เต็มไปด้วยบาปเกลอะกรังติดแน่นอยู่ที่วิญญาณนั้น เพราะทำบาปทำกรรมเอาไว้เยอะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ